นี่นะคะก็ตัด มะเขือเทศเริ่มออกลูกแล้วนะคะ ตัดกิ่ง แขนงออกนะคะให้เขาเป็นลำต้นตรงๆนี้ สามารถไปปลูกต่อได้ค่ะ นี่ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่า ใบกระแก่ เป็นโรคนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่ก็โอ้โหแขนงออกเพียบเลย ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ โอ้โหนี่ อือหือ <laughs> ตัดใบล่างๆออกด้วย อันนี้ตัดออกไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีข้างล่าง โอเค อันนี้ก็ นี่ตรงนี้ก็ ต้นนี้แบบลืมมาดูเลย เห็นไหมเพื่อน ออกเพียบเลย ตรงข้างล่างนี่ ตรงนี้อันนี้เราก็ไปปักชำได้ต่อ ได้อีกรุ่นต่อไปก็ที่ญี่ปุ่นปลูกได้ประมาณสองครั้งนะคะสองรุ่น เนาะกินต่อเนื่องกันไป พอรุ่นนี้หมดก็รุ่นใหม่ก็มา โอเค เสร็จแล้วเราก็เอา ไม้หรือเหล็กเนี่ยค่ะมา ค้ำยันอีกทีนะ นี่ค่ะการก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ ผูกผูก โอเคค่ะเพื่อนๆนี่ก็ ดูแลจัดการกับมะเขือเทศเราก็รอ มาตัดออกเรื่อยๆนะคะถ้าเขาออกอีกนะคะ แต่ว่าลูกก็ออกแล้วล่ะ ก็เตรียมได้เก็บแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะคะตั้งแต่ปลูก